สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม มื้อนี้มาฮอดก่อนหมู่
เฮ้ยสังกาว่าหมอกว่าหมูโว้
<laughs> เอา เอาบ่บ่ก่อนก็ได้ เอาก่อนเวลาซั้นก่อนเวลา
ย โอ้
แม่นแล้วเจ้าของอยู่กับนี่เนาะ
ย
มันก็ก่อนเวลาตั้งครึ่งชั่วโมงพู้นล่ะ
สร้างว่าแถพระเอกโบ
ก็บ่ทันได้มีไผมาดอกเจ้าก็ดายี
อ เจ้าเห็นข่อย
ป๊าดมาขายหน้าขายตากันออกไลฟ์คักออกคลิปคักแท้
โอ้ยโพดโพ
เราก็เจ้าของก็ย่างมาฮอดหนึ่งมาหาว่าโลด
แม่นแล้วเจ้ามาเจ้าบ่เห็นข่อยเนาะข่อยก็ตั้งของอยู่นี่แหละ
แล้วเจ้าก็ผู้น้อยน้อยเนาะคันแนมบ่เห็นล่ะเว้ย พอดีอั่น อั่นตั้งใจว่าสิมามอบกำลังใจให้พี่น้องแดนเซอร์เรานำนะครับมื้อนี้ก็เลยท่า
มีเหลือบ่เหลืองู
ท่าทีมงานเพิ่นมาซ้อม ท่าพี่น้องแดนเซอร์มาซ้อมแล้วก็ท่าครูสิให้ครูเอเป็นผู้มอบให้เพิ่นนะครับ ซ้อมหนักซุมื้อแล้วก็เมื่อยซุมื้อ เมื่อยกว่า เมื่อยกว่าหลายหลายทีมงานเลยสำหรับแดนเซอร์เรานะครับบ่ว่าสิเป็นโชว์ทางวงแหน่ โชว์ศิลปินรับเชิญพร้อม
อันนี้หายไหม
ลุยทุก ลุยทุกโชว์ทุก ทุกรอบ แล้วก็ซ้อมก่อนหมู่ แล้วก็เมื่อยกว่าหมู่พร้อม ก็เลยอยาก อยากแบบว่ามีโอกาสได้ ได้แล้วก็แบ่งมอบให้น้องน้องแดนเซอร์เพื่อเป็นกำลังใจในการซ้อมต่อไปนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ แต่ว่าท่า ท่าครูเอกับเพิ่นมาซะก่อน ให้ครูเอเป็นผู้มอบให้ อ่า พี่น้องแดนเซอร์เรานะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังทยอยมามั้ง เห็นว่าเริ่มซ้อมตอน
เอา
สองทุ่ม แต่ว่าทางนี้มาท่ามาฮอดก่อนนะครับ ก็เลยว่าตั้งใจสิให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะทีมงานนำกัน แบบว่า อั่น มีโอกาสได้แล้วก็แบ่งปันกันนำนะครับ แต่ว่ามาฮอด มาฮอด อั่น มื้อนี้อ้ายช้างเพิ่น เพิ่นแย้งขึ้นมาว่าบ่แม่นมาฮอดก่อนหมู่เด้อว่าซั้น มาฮอด มาเร็วอยู่แต่ว่ามาทีหลังเพิ่นเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นนอนอยู่นี่ <laughs> เพิ่นมาตั้งแต่ ตั้งแต่ มาท่าตั้งแต่หลายเดือนแล้วนะครับอ้ายช้าง
เอาบัดสิอันนี้แท้ๆคืออุปกรณ์เสียไปจังซี่บ่ได้มาเอาอุปกรณ์
กำลังเตรียมกำลังเตรียมอันนี้ แต่ว่าอาจารย์นักดนตรีน่ะซ้อมกลางวัน ตอนกลางคืนก็พัก เป็น เป็นคิวของแดนเซอร์ แล้วก็เป็นคิวของแมวล่า แมวล่าก็สิดำเนินรายการต่อ มื้อนี้บอสโจ อ่า ส่งไปบอกว่าเข้าแมวล่าเด้อ มีศิลปินใหม่มาร่วมรายการแมวล่าคืนนี้ว่าซั้นนะครับ ก็เลยสิมาร่วมต้อนรับ ถือว่าเป็นร่วมต้อนรับ อ่า ศิลปินที่จะมาร่วม อ่า สร้างสรรค์กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่ อ่า หลายหลายท่าน แม่นบ่มื้อนี้ เพิ่นว่า
เนี่ยครับ
จักคนมื้อนี้ฮื้อมา
มื้อนี้น่ะสิสองคนนี่
ป๊าดพี่น้องขนาดว่าเปิดไมค์ได้สองคนพี่น้องมามาลุ้นกันว่าสิเป็นไผแหน่นะครับ ว่าที่เป็นเป็นที่พี่น้องรู้เคยรู้จักหรือว่าเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากัน เคยมีผลงานเคยมีอิหยังมาฝากต้อนพี่น้องเรามาท่าเบิ่งกันในมื้อนี้นะครับร่างทางแมวล่าเด้อนะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็ ถ้าแดนเซอร์น้องๆพี่น้องแดนเซอร์เรามาซะก่อนก็สิได้ส่งกำลังใจก่อนซ้อมถือว่า บ่หลายแต่ก็อยากอยากให้ด้วยความตั้งใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับเมื่อยนำกัน แล้วก็อาจารย์ดนตรีเพิ่นพร้อม แต่ว่าก็สิสลับกันไปเนาะพี่น้องเพราะว่าอาจารย์ดนตรีก็ซ้อมเมื่อยมาซ้อมกลางวันก็เบิดมื้อเบิดวันคือกัน เพราะว่าสองทีมนี่คืออาจารย์ดนตรีกับพี่น้องแดนเซอร์เพิ่นสิเข้ามาก่อนหมอลำก็สิตามมาซ้อม เพราะว่าเพิ่นก็สิมาเตรียมความพร้อมแกะเพลงหลายๆอย่างท่าทุกรอบคือเปลี่ยนใหม่ทุกรอบอาจารย์ดนตรีก็สิงานหนักอีก พี่น้อง ที่มอบกำลังใจให้อาจารย์ดนตรีก็ขอบคุณนำเด้อพี่น้องแต่ว่ารอบต่อไปนะครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็สิส่งส่งกำลังใจให้อาจารย์ดนตรีคือเก่าให้ค่าเครื่องดื่มให้ค่า อ่าค่าแรงค่าเมื่อยนะครับกำลังใจให้กันสร้างผลงานให้พี่น้องเราได้เบิ่งต่อแดนเซอร์เรากำลังทยอยมาพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยเราจั่งไปหาครูเอให้ครูเอได้มอบให้กับแดนเซอร์เรานะครับ ให้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปหาพี่น้องแดนเซอร์เราซะก่อน พอดี โบ้ครับ ถือว่าเป็นอั่นกำลังใจให้พี่น้องแดนเซอร์เรานำนะครับให้พี่ปอเป็นผู้เป็นผู้มอบให้ ใส่ละพี่ปอ เพิ่นมาครบไป เฮล เพิ่นมาเพิ่นมาครบไป
โอ้ยกินหน่อยๆมากท่วง
มาครบบ่นี่
ครบหมดแล้ว
ที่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 ขึ้นเต้นโชว์มีส่ำนี้แม่นบ่
แมนเหลือแต่เอฟครับบัดนี้ เหลือเอฟครับบีดกำลังออกมาสองคน
โอ้ ผู้ใดใส่แล้วพี่ปออยู่ไส
ที่ปออยู่บนบ้าน
ต้องถามพี่ปอ พี่ปอ เดี๋ยวคราวหนึ่งเด้อ คือหลีอยู่คือแท้
เปิดน้ำอยู่มาไหนค่ะพี่
พี่ปอพอดีว่าอั่นสิให้พี่ปอเป็นผู้อั่นให้พี่น้องแดนเซอร์
ค่ะ
พอดีอั่นฝากให้กำลังใจเพิ่นผู้ละสองร้อยซั้นเดะ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ให้พี่ปอเป็นผู้แจกให้น้องๆซ้ำซ้ำบ่ทันได้เต้น
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ได้ แป๊บหนึ่งเด้อ
ขอบคุณ อั่นพี่น้องเรานำนะครับ ที่ให้กำลังใจพี่น้องแดนเซอร์สู้ไปนำกัน ได้ได้ได้ครับ ถามครูเอเพิ่นบอกว่ามียี่สิบคนเดะเนาะแม่นบ่ครับ
เนี่ยค่ะยี่สิบคนยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบปอยี่สิบสองกับพี่ถึก
แม่น <laughs> บ่ว่าอั่นก็ก็ถือว่าครูครูฝึกอีก
ค่ะ
พี่ปอก็มีแต่พี่ปอกับทึนทึกแม่นบ่
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวรอพี่ปอแป๊บหนึ่งนะครับ ถือว่าให้
แป๊บหนึ่งนะคะ
ให้พี่ปอเป็น ครูเป็นคน มอบ <laughs> ได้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  แต่ว่าอั่นเฮ็ดอันนี้พร้อม ให้พี่ปอเป็นคนมอบให้น้องๆเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวนะ
โยกบ่โยกกูบ่แจก
นี่ครับ ให้พี่ปอเป็นตัวอุ้ยคือหน้าขาวเถอะอุ้ยเรื่องเรื่องถ่ายกล้องออกไปคือหน้าขาวเถอะอันอันนี้ของของครูครูฝึกพี่ปอก็แล้วกัน อันนี้พี่ปอเด้อขอบคุณครับ
ผู้ใดบ่โยกคือบ่ต้องเอา
ขอบคุณขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องนะครับถือว่าได้
แล้วก็มานี่ค่ะ เร็วๆเร็วๆ
กำลังใจถือว่า บ่หลายแต่ก็อยากไปเติมกำลังใจให้ระหว่างซ้อม
หยุดหยุดหยุด
ตั้งขึ้น เอาเร็วๆ มาเอาแป๊บเดียว ว่าง ว่างถวยเข่าว่างบ่ว่างสิบ้าง
กำลังใจในการซ้อมนะครับ
หายไปเพราะเป็นแดนเซอร์
ทีมทีมงานที่หลังทีมงานที่หลัง
นั่งลงก่อน
แรงมาก
นั่งลง
ทีมทีมทีมครูฝึก
เออ รับแทนเทิงฟรี่แหม
ไม่อีเทิงยังไม่มาค่ะ นั่งลงค่ะ นั่งลงก่อนค่ะ
ปาทักสอบทวนทวนอยู่ เออ
ฟังนะคะ
แรงมาก
เงียบ ฟัง ไปเอินแมวลงมา
ทีมครูฝึกต่างหาก
ฟังนะคะ
ขึ้นถึงนี่คุณขึ้นถึงนี่ทีมครูฝึกบ่นี่
อันนี้คือ แม่พี่โบนะคะ เป็นคนให้คนละสองร้อยบาทนะคะ
คร
ขอบคุณแม่พี่โบนะคะ
ับขอบคุณพี่น้อง
อ่ะ
มอบกำลังใจให้กับพี่น้องแดนเซอร์เฮาในการซ้อมนะครับ
บอ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณแม่พี่โบด้วยนะคะลูก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
กำลังใจในการซ้อม ครับ
อันนี้แม่พี่โบนะอีหอ
<laughs>
ม แม่พี่โบนะ อันนี้น้อง
เอาคือสิหัว
ขอบคุณแม่พี่โบนะคะโยกโยกนี่แห้งโยก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่พี่โบนะ
แล้ว
ครับ
อันนี้ของเอฟกับบีบ
แม่นผู้ผู้ที่ท่านได้มาเดี๋ยวแม่นเดี๋ยวเดี๋ยวฝากไว้ให้เพิ่นก็ได้เพราะเดี๋ยวสิไปเขาแมวล่าพร้อม
ของก้า
อันนี้คนที่ไม่มาฝากให้
ค่ะ อ่ะพี่ถึกไม่ใส่เหลือผู้หนึ่ง
ขอบคุณพี่ปอด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่โบนะคะ
พูด กำลังใจสู้ๆสู้ๆ <laughs> โอเค สู้ๆทุกคนครับ เอาพี่น้อง เรียบร้อยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้ทีมงานพี่น้องแดนเซอร์เฮาได้สู้ๆซ้อมไปนำกัน อาจจะบ่หลายปานใดแต่ว่าก็ตั้งใจมอบให้ ถือว่าได้สู้ไปด้วยกันนะครับ พี่น้องทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาก็ให้กำลังใจกันนี่แหละเพราะว่าเราคือครอบครัวเดียวกันนะครับ พี่น้อง มีโอกาสก็ตามที่มอบให้กันนะครับ พี่น้อง ลุยลุยแมวล่าก่อต่อนะครับ ในค่ำคืนนี้มาพบกับ
สวัสดีครับ
พระเอกวิทย์มาพร้อมกันที่เก่าแมววิทย์คันบ่มีคันเห็นแมวโหก็ต้องเห็นแมววิทย์ <laughs> เพราะเฮาประจำมาตั้งแต่รอบที่เท่าใดแล้วโอ้ยคือสั่นหลายรอบรอบที่สามที่สี่แล้วตั้งแต่เริ่มแมวล่ารอบที่เฮามากะแต่ว่าผู้เพิ่นท่าบุยเฮาเพิ่นก็บุยอยู่ <laughs> ว่ามาก่อนก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นมาก่อนเฮาอีกผู้นั้นนะครับป๊าดพี่น้องกำลังเข้าแมวล่าเดี๋ยวบ่พอสิบนาทีพี่น้องฝนมาแห้งนะครับ ตอนนี้ทีมงานเฮาได้พาเขามาหลบในห้องครัวเพราะว่าฝนมาแห้งอีหลีพี่น้อง อันนี้พี่สุสายใยเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการมื้อนี้กำลังจะเปิดตัวนะครับ แต่ว่าฝนมาก่อนถ้ากันดีๆได้หลบเนี่ยเปียกม่อนยอดอ่าแต่ละคนพี่น้องเฮาเปียกเบิดพุ่นน่ะขนของเข้ามาแล้ว เอาอันนี้ไปเล่นน้ำมาได้สายนี่คือไปโตนน้ำมาเปียกม่อนยอดแล้วเออคือบ่ส่วนหมู่เนี่ยบ่ว่าแล้วเออลมวืบมาจังได๋ยังบึ้มมาบัดเดียวแดนเซอร์อยู่จั่งใดบัดนี้ทางพุ่นพอดีติโอ้ยบ่ว่ามันบ่มีแนวกันแนวขังแล้วพี่น้องฮ้อนกันอยู่คืออั่นปลาลงลีเนี่ยพี่น้องโอ้ยหลีในห้องครัวซะก่อน
เจ๊สายเอาผลมากครับว่า
แต่ละคนพี่น้องอาจารย์ดนตรีกำลังกินข้าว
เจ๊สายเอาผลมาครับ
ฝนก็ตกพี่น้องแห้งอีหลีพี่น้องฝนก็ได้โอ้ยช่วงพายุเข้าชุลมุนกันสนั่นหวั่นไหวพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งบรรยากาศเบื้องหลัง เบื้องหลังที่ไม่ธรรมดานะครับ ลุยลุยพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยขอส่งกำลังใจให้กันนะครับ พี่น้องหลบฝนหลบฝนก่อนนั่งกินข้าวอยู่จานกินข้าวแซ่บเสืออยู่นี่เอาพี่น้องที่นี่ขออนุญาตลำลาสักก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลบฝนก่อนเคลียร์ของก่อนไม่ยังคามืออยู่พี่น้องบ้านในเก็บไม่อยู่นะครับลำลาไปก่อนเด้อเดี๋ยวขออนุญาตอ่าเก็บของก่อนนะครับหลบฝนก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันในแมวล่าตอนเดี๋ยวฝนเศร้าจะพบกันนะครับพี่น้องเอาลำลาไปก่อนสำหรับที่นี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยนะครับ